สวัสดีครับ ผมเซลหนุ่งบูคาเซ็นเตอร์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ D-Max Isuzu นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ครับ ค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เดี๋ยวผมพาชมข้างในได้ก่อนเลยครับผม นี่ครับภายในของเราจะเป็นอย่างนี้นะครับผม มาเป็นจอแสดงผลนะครับ พร้อมปุ่มสตาร์ทครับคันนี้มีหัวเกียร์แต่งให้ด้วยครับ วัด boost มีให้ครบครับคันนี้ เป็นล้อแม็กนะครับผมล้อแต่งยางใหม่นะครับเป็นล้อ ที ลาย ที สามเจ็ดครับผมคันนี้เนี่ยข้างหลังนี่ไฟยังสวยครับผม มาดูข้างในฝั่งคนขับกันนะครับผม เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับผมเนี่ยสตาร์ทให้ดูเลยครับผมเนี่ยพวงมาลัยก็มีเสียงดังทุกจุดครับ โอเคครับผม เดือนนี้เรามีโปรจอง ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ รับฟรีทันทีทีวี สี่สิบ นิ้วครับ ทุกเงื่อนไขครับผม ขอบคุณครับ